พี่กลับกลายมาให้ผมดำแล้วงี้ผมทำไงผมเปลี่ยนเครื่องเหรอแล้วรถเจ็ดแสนโลพี่บ้าเปล่าไม่ได้รถ
เอางี้เอางี้
สองหมื่นโล
เดี๋ยวพี่ไปคุยกับกรมควบคุมอธิบายกฎหมายจะได้เข้าใจตรง
เอาพี่ รถจะล้านกว่าแล้วพี่
เออเออเราก็ต้องดูแลอย่าให้มันดำ
อ่ะก็ดูแลก็ผมก็ทำนี่ไงแล้วผมผิดตรงไหนอ่ะ
เอาไปดูไปดูเดี๋ยวก่อนใจเย็นไปคนไม่ต้องทะเลาะกันไปไปนั่งที่โต๊ะ
อ่ะถูกไหมพี่
ไปฟังเขาคุยก่อน
แล้วผมจะเสียเงินซื้อมาทำทำไมอ่ะ
เอาไปผมให้ไปคุยนู่นไง
สวัสดีครับพี่นพเดชนะครับ
ครับ
พี่นพเดชเชิญนั่งเลยครับ
ครับ
รถเราเองรถบริษัทครับพี่นพเดช
รถบริษัทแต่ผมก็ผ่อนอยู่อ่ะ
อ่า <laughs> วิ่งร่วมวิ่งร่วม
อ่ะ ใช่พี่อ่ะผมพูดผมถามตรงๆเลย รถผมอ่ะเจ็ดแสนโลแล้วพี่ไปดูกิโลได้เลย
ครับ ครับผม
แล้วผมอ่ะ ทำให้ควันควันดำ
อ่า
แล้วผมผิดอะไรอ่ะพี่บอกว่าห้ามควันดำแต่ผมทำให้ควันดำ
อะไรนะครับ
พี่บอกห้ามควันดำใช่ไหม
อ่ารถต้องควันดำได้แต่ห้ามเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วผม
เลย remap มาพี่
แล้วผมทำให้ควันดำแล้วผมผิดอะไรอ่ะ
ติดคันเร่งไฟฟ้า
อืม
อ่าแล้วผมผิดอะไรพี่
รถ ตอนนี้รถพี่ควันดำมันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกินที่กฎหมายกำหนดนะ
อ้าวก็ผมทำให้ควันดำแล้วผมผิดอะไร
ทำให้อะไรนะ
ไม่ให้ควันดำไง แต่เขาไปเปิดคันเร่งไฟฟ้าผมอะ
อ้าวพี่ติดติดมาทำไมครับ
ติดเพื่อไม่ให้ควันดำไงพี่แล้วผมผิดอะไรอะ
ไอ้ติดคันเร่งไฟฟ้า
รถมันก็ขับช้ากว่าเดิม
อ่าฟังฟังเขาก่อนฟังก่อน
พี่ พี่ดัดแปลงให้ผิดไปจากเดิมนะผิดจากเดิม
ค่อยๆฟังนะ
อ่าโอเคติดคันเร่งไฟฟ้าดัดแปลงใช่ไหมเปลี่ยนแม็กก็ดัดแปลงนะพี่ถ้าอย่างนั้นอ่ะแค่คันเร่งไฟฟ้า
บริษัทผู้ผลิต ครับผม ล้อล้อไม่ล้นได้ครับ
อ่าแล้ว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 เกี่ยวอะไรกับคันเร่ง
อ่า
คันเร่งไฟฟ้าไอ้ด้านมลพิษก่อให้เกิดควันดำนะครับพี่
ไฟฟ้า พี่ camera camera ก็มีพี่ไม่ต้องถ่ายผมพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ไปถึงเดี๋ยวพี่ไปหา
รบกวนเซ็นชื่อหน่อยนะครับ
ไม่เลยทำตามก่อนทำตาม
เออ
เซ็นชื่อหน่อยนะครับ
ตามกฎหมายขั้นตอนนะครับ
พี่ไม่ต้องถ่ายผมพี่ไม่ผมไม่เซ็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเรื่องอะไรพี่
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อ่าข้อหาควันดำครับเป็นรับทราบ
อันนี้ค่าควัน
ผมผมไม่รับ
โอเคไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมออกคำสั่งห้ามใช้ยานพาหนะชั่วคราวรถใช้งานได้ตามปกตินะครับมีเวลาสามสิบวันที่จะต้องไปแก้ไขปรับปรุงเรื่องควันดำแก้ไข
ไม่เป็นไร
ก็แก้ไขแล้วไงผมไม่รับด้วยผมไม่รับด้วย
เสร็จแล้ว แก้ไขเสร็จแล้วนำรถไปตรวจวัดที่กรมควบคุม
อยู่
ผมไม่รับ
มลพิษ
ฟังเจ้าหน้าที่ก่อน
ด้วย
หรือ
พี่ส่งเรื่อง
ฟัง
ที่ด่านควันดำนะครับ
ฟ้องศาลเลยสู้กันในชั้นศาล
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
เพราะว่าผมติดคันเร่งไฟฟ้า
ได้ครับ
เนี่ยพี่ถามทุกคนดูว่ารถควันดำติดคันเร่งไฟฟ้าไม่ควันดำพี่มาจับอะไรอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ผมต้องเปลี่ยนเครื่องไหมพี่รถเจ็ดแสนโลอ่ะอารมณ์มารวยมึงดิรถมันก็เก่าแล้ว
ได้ครับ
ถ้ารถสองหมื่นโล ควันดำพี่ค่อยมาพูดว่าเออรถมันป้ายแดงสองหมื่นโลวิ่งไม่ถึงแสนโลควันดำรถผมเจ็ดแสนโลแล้วพี่
โอเคโอเคครับ
เนี่ยพี่สอนออะไรเนี่ยผมไม่มีความอารมณ์มารวยเลย
อ่าว่าไปว่า
เดี๋ยวผมจะจะแจ้งจะแจ้งพี่แจ็คให้หมดเลย
ว่ากันไปครับว่ากันไปว่ากันไปเออแล้วก็ออกไปตามพยานหลักฐานนะพี่นะ
ได้ได้ได้ ครับ ทำพยานหลักฐานนะ
ก็อยากหลักฐานก็ผมถามมาควันดำแล้วไงพี่ชู้สู้ในชั้นศาลแค่นั้นแหละผมไปก่อน
เออ หยุดยังไปไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
คุณโดนจับแล้ววันนี้คุณโดน
ตามเจ้าหน้าที่
รถ
จับแล้วยังไปไม่ได้ครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
ควันดำครับ
เรื่องอะไร
รถควันดำ
เอาผมไม่ยอมรับไว้ให้ผมทำไงอ่ะ
ไม่ยอมรับก็
ก็ต้องนั่งก่อน
ก็
ก็จะสู้ต่อศาลไงเพราะคุณคุณเป็นคนอ้างเอง
ไป ก็ไปสู้ก็ส่ง ส่งใบไป
ฮะ
ก็ส่งใบไปดิพี่
ไม่เป็นไรตอนนี้ผมควบคุมตัวคุณนะครับนะ
แล้วควบคุมควบคุมเรื่องอะไรอ่ะพี่
เออ
ผมทำอะไรผิดอ่ะ
รถควันดำ
อ่ะแล้วเกี่ยวอะไรพี่ก็ส่งไปดิ
ฮะ
ส่งตามทะเบียนไปดิ
ก็รอรอขั้นตอนมาก่อนขั้นตอนยังไม่เสร็จเออรอ
อ่า รอรอขั้นตอนใช่ไหม
เออเออ
ขั้นตอนขั้นตอนยังไม่เสร็จ
โอเค
ใช่
ครับผม
โอเค
ส่วนเองจะรับไม่รับอันนี้แล้วแต่เอง
ไม่ ก็คือว่าผมผมไม่เข้าใจว่าพี่รถมันก็เก่าพี่อารมณ์อร่วยไม่ได้ได้ไงถามจริง
เออก็เราทำตามหน้าที่นะเออทำตาม
ตามหน้าที่
ทำตามหน้าที่รถมันไม่ได้ควันดำนี่
หน้าที่ ฮะ
แล้วแล้วตรวจตรวจที่ตรวจมาเกินแล้วนี่ดำไหมเนี่ย
อ่ะพี่พี่ไปปิดของผมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยกรณีแบบเนี้ยเองก็ต้องไปคุยกับตรงๆเพราะว่าสมมติว่าเองเองมานี่เองปิดและเองขับออกไปเองอาจจะเปิดก็ได้อันนี้พี่ไม่รู้เขาให้ติดไว้อะเพื่ออะไร
อ้าว เอาแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ
ควันดำแก้อย่างอื่นได้ไหมหรือวิธีการแก้ของควันดำ
แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ
เขามีบอกไหมว่าให้ติดคันเร่งไฟฟ้าเพื่อแก้ควันดำเองลองอ่านดูก่อน
อ่า
อันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
แล้ว ไม่ใช่แล้วแล้วเขาแล้วเขาติดคันเร่งไฟฟ้านี่คือผิดเหรอพี่
ถามว่าผิดไหมเองดัดแปลงสภาพรถเองได้แจ้งเขาไหมล่ะ
เฮ้ย
พี่ได้แจ้งขนส่งไหม
ดัดแปลงดัดแปลงยังไงอ่ะ
ได้แจ้งขนส่งไหม ก็ดัดแปลงก็ติดคันเร่งไฟฟ้าไงทำให้รอบเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเองได้แจ้งเขาไหม
แค่
อ่ะเองลองถามเองขี่เข้าไปขนส่งก็ได้นะพี่ไม่ต้องพาเองไปหรอกเองขี่เข้าไปถามผมติดคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยผมผิดไหมถ้าผิดปรับผมเลยได้ไหมหรือว่าถ้าผมไม่ผิดก็ช่วยมาโต้แย้งกับตำรวจให้หน่อยได้ไหมเองถามนี้ก็ได้นะ
มันเกี่ยวไหมเนี่ยพี่ อ่า อ่าพี่
เออถ้าเองถ้าเองมั่นใจอะ อย่างนั้นก็ได้
ไม่ใช่ผมอยาก
เพราะพวกพี่ทำตามกฎหมายนะเออ
เออเขาตามกฎหมายแต่พี่เห็นไม่เห็นรถมันก็เก่าแล้วพี่จะเอาอะไรกับผมอ่ะ
อืม ก็ไม่ได้เอาอะไรพี่ก็ทำตามหน้าที่
ก็ไม่อะไรแล้วก็กลัวมัน เราตรวจแล้วมันเกิน
แล้วเนี่ยครับพี่เดี๋ยวผม
พี่ไม่เอารุ่มมารวยให้ผมเลยผมก็ต้องทำอย่างเงี้ย
ผมจะออกครับนี่ฟังก่อนสิครับพี่ฟังก่อนพี่ผมจะออกคำสั่งห้ามใช้ยานพาหนะชั่วคราวไปที่มีเวลาสามสิบวันจะแก้ไขปรับปรุงรถแก้ไขรถเสร็จแล้วนะครับพี่เอาไปเนี้ยไปตรวจได้ที่ขนส่งได้ทุกที่ทุกสาขาทุกจังหวัดหรือที่กรมควบคุมมลพิษหรือที่ด่านควันดำเมื่อตรวจวัดแล้วผ่านเจ้าที่จะกัดสติ๊กเกอร์ออกให้ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ให้อยู่ในสามสิบวันนะครับหากเกินสามสิบวันที่ยังไม่ดำเนินการใดๆเลยจะมีโทษปรับปรับเป็นวินัยสูงสุด
ฟังดิฟัง
ห้าพัน บาททันทีนะครับอยู่ในสามสิบวันไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ก็คือเอาใบเอาใบเนี้ยไป
สติ๊กเกอร์ ไปขอตรวจที่ขนส่งได้เลยขนส่งได้ทุกที่ทุกสาขาทุกจังหวัด
ขนตัวขนส่งแล้วเขาจะดึงติ๊กออก โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
นะครับ ออกออกไปสั่งมาครับ
ไปสั่งอยู่ในโต๊ะ
ที่กับที่อยู่ที่พี่ครับ
เดี๋ยวพี่เอาไปขี่ให้เขาออกไปสั่งแป๊บเดียว สักครู่เดียว เอาไปขี่ให้เขาหน่อยแค่ลงข้อมูลไม่ได้ยึด
เข้าใจไม่ได้ยึดแต่มันแต่แต่แต่ผมไม่ยอมรับอะว่ารถผมควันดำ
อ่าอ่า อ่าไม่ยอมรับอ่ะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการ
ผมมีสิทธิ์ปฏิเสธได้นี่
อ่าใช่ปฏิเสธได้แต่ว่าเดี๋ยวเราอะรับขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ไปก่อนแล้วส่วนตรงนั้นนะเองไปปฏิเสธเอง
แล้วใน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 ใบสั่งมันจะมีข้อหาปรับเป็นวินัยสามารถปฏิเสธข้อกล่าวหาได้ทั้งหมดที่ทำตามขั้นตอนได้เลย
แต่ว่าตอนนี้พี่ต้องทำตามหน้าที่ของพี่ก่อน อ่า ใช่เรารับไปแล้วมันจะมีบอกว่าปฏิเสธได้
พี่
นะครับ
พี่ถ่ายรูปเลยนะคาเมล่าก็มีปะโถ
อ่าได้นั่ง
คาเมล่าพี่ใช้ได้เปล่าถามจริงผมถามจริง
เองนั่งนี่ก่อน เองนั่งนี่ก่อน
ว่าพี่จะเล่นอย่างนี้ผมก็เล่นผมก็เล่นหัวผมก็เล่นเหมือนกัน
ได้ครับ
อ่ะเองนั่งเองนั่งก่อนลุง
อ้าวนั่งก่อน
ทำตามขั้นตอนก่อน
จบไปลบลบทิ้งแล้วเรียบร้อยอ่ะคุยกันครับครับ
มานั่งคุยกันก่อน
อ่าพี่ขอบคุณมากพี่อ่าผมคุยพี่
อืม
คือ
ขอใบขับขี่เลยนะครับ
เอาใบขับขี่ทำอะไรพี่
ถ่ายรูปครับ
ผมผมไม่รับข้อกล่าวหา
เออไม่รับอะแต่เขาต้องลงข้อมูลคีย์ข้อมูลให้เองก่อน
ตามกฎหมายแล้วเจ้าหน้าที่
อ้าวเออผมไม่
ส่วนเองจะรับไม่รับ
ขอเรียกดูใบ
ผม
มีหน้าที่
คือตอนนี้ตอนนี้ก็คือเราเราจะโดนข้อหาขัดขืนการจับกุมนะครับ
ไม่รับ
ใช่ครับ
ไม่จับกุมเรื่องอะไรพี่
ขัดขวางการจับกุมนะ ก็โดนควันดำเนี่ยครับ
อ้าวแล้วผมไม่รับข้อกล่าวหาเพราะก็ผม
เราตำรวจก็นั่นแหละ
เองไม่รับ
เถียงว่ารถผมไม่ได้รถผมไม่ได้ควันดำ
ผมจะจับคุณแต่คุณปฏิเสธใช่ไหม
ใช่
เออก็นี่แหละแต่แต่เราก็ต้องดำเนินการเพราะว่ามันตรวจแล้วค่ามันเกินนะครับ
เจ้าหน้าที่เรียกแล้วขอดูตามกฎหมายเขาเรียก
เออ
ก็
ขอดูได้
เขามีหน้าที่นะ
ใช่เข้าใจพี่แต่พี่แต่เขาไปเปิดผมผมไงผมปิดไว้แล้วผมผมปิดไว้
คือออกมาจาก
ไม่ไม่
ผมไม่ได้ควันดำ
โรงงานนี่มันเปิดหรือมันปิด
แล้วเนี่ยผมติดงานส่งเนี่ยเออแล้วงานอยู่หลังรถเนี่ยพี่ผมไปสายใครรับผิดชอบอ่ะ
ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวรถนะครับก็คือเปลี่ยนแปลงสภาพรถนะไม่ได้แจ้งขนส่ง
เปลี่ยนเป็นจำตัวหนึ่งอย่างมันไม่ใช่อ่ะพี่รถผมก็แต่งรถมาเยอะนะผมก็ขับรถมาตั้งนานแล้วพี่แต่ทำ
อ่า
แล้วพวกแล้วพวกพี่เพิ่งทำงานหรือไงนะ
อย่างหนึ่งเปลี่ยน ไม่พี่ถ้าเกิดเปลี่ยนสมมติว่าเปลี่ยนหัวฉีดมาต้องแจ้งแจ้งแจ้งไหมพี่
ไม่เองเองดูเป็นเองดูเป็นกรณีดิเองดูเป็นกรณี
เปลี่ยนหัวเทียนต้อง ก็ใช่แต่พี่กูพี่ดูกรณีผมหน่อยว่าผมขอพี่เนี่ยรถมัน
อย่าดูทุกอย่างอย่างนั้นไม่ได้ อ่า เออ
รถมันในเนี่ยรถมันเก่าแล้วผมขอได้ไหมพี่ก็ไม่ให้พี่ก็แล้วผมอ่ะเจตนาผมอ่ะมันลงทุนได้แค่เนี้ยจะให้ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่มันก็ไม่มีตังค์หรอกพี่
เออ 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 อืม
ก็ใส่ได้แค่คันเร่งไฟฟ้าอ่ะ
คือคืองี้
แล้วผมผิดตรงไหนอะพี่ผมใส่คันเร่งไฟฟ้าไว้เพื่อที่จะให้เออมันจะได้ไม่มีควันแล้วรถมันก็ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม
ตัวเราไม่ผิดแต่ตัวรถมันผิดนะรถมันปล่อยควันดำ
ก็ใช่ไงพี่แต่ผมใส่คันเร่งไฟฟ้าไปแล้วให้มันถ่ายควันดำแต่เขาไปเปิดออก
มีวิธีแก้ทางอื่นไหม
มันก็ไม่มีแล้วพี่รถมันเจ็ดแสนแปดแสนโลแล้ว
ได้ออกออกไปสั่งเขาแล้วยัง
มันจะไปได้ไงพี่
อย่างแรกเลย
รถกระบะกระบะตู้เย็นคอมแอร์สองตัวพี่คิดว่าจะไปปั่นจะไปเร่งเครื่องยังไงให้มันให้มันวิ่งได้อะพี่
อ่า อืม
ขับ ขับช้าพี่ก็บอกว่าอันตรายอีก
อ่า
อ่ามันก็ต้องใช้ความเร็ว
อืม
ที่รอบปกติ
อืม
แล้วพี่ดูดิผมมีคอมแอร์คอมแอร์สองตัว
อืม
ปั่นรถ
อืม
แล้วรถเจ็ดแสนโลพี่ไปเปิดกิโลดูเลยถ้าเกิดผมพูดไม่จริงอ่ะ
อืม
อ่า
ไม่ทะเบียนอะไรครับพี่
แล้วผม
แล้วให้พี่ทำไงอ่ะ
ก็พี่ผมขอเออก็ผมขอผมผมก็ติดคัน
มันดำเยอะเองมันดำเยอะ
ก็ผมติดคันเร่งไฟฟ้ามาแล้วไงพี่รถมันก็หลวมพี่พี่ไปตาร์ทรถแล้วเปิดการน้ำมันเครื่องดูเลยควันขาวท่วมเลย แล้วพี่ให้ผมทำไงรถมันจะพังแล้วอะเอาง่ายรถมันเก่าแล้วอะพี่
อ่ะแล้วแล้วเองจะให้พี่ทำไงพี่ก็ต้องทำตามกฎหมายก่อนเออ
เข้าใจแต่ว่า
เออ
ผมก็ขอผมก็ขอพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ให้ผมอย่างเงี้ยขอพี่ได้ไหมเออพี่เห็นเออรถผมมัน
ถูกไหม ก็เนี่ยพี่เขา
ผมก็แค่ออก
เก่า
พี่เขาเออเขาก็แค่ออกใบสั่งแล้วเขาก็ช่วยแล้ว
ใบสั่ง แค่ใบสั่งเองไม่มีอะไรมากมายก็ตามทำตามระเบียบ
เจ้าของรถชื่อนางอุไรนะครับ
เออ
เขาแค่ไปสั่งแต่พี่อะไอเนี้ยอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้เขาช่วยนะถ้าเองไปแก้ไขและเองมีตัวเนี้ยเขาจะคุ้มครองเองไปเลยเพราะว่าเองได้แก้ไขรถ
แล้ว
ถือว่าแก้ไขรถแล้วพี่
แล้ว นี่กรมควบคุม
แล้วก็จะ
ได้ใบรับรอง
ออกให้เลยนะ
มีหลักฐานการการแก้ไขรถด้วย
ออกจากขนส่ง
เออ
นะครับ
นี่กรมควบคุมออกให้เลยนะ
เออ
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเองเลยนะ
เข้าใจเข้าใจพี่แต่ว่า
เออ
เราทำตามขั้นตอนแค่นั้นเองตามระเบียบมันก็
อ่า
อืม
จบออกใบสั่งมันก็จบแล้วไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรเลย
แต่ถ้าคุณไม่ยอมรับผมขออนุญาตควบคุมตัวนะครับ แล้วก็ไปสอนอนะครับ
ก็รถ รถผมมันไม่ได้ควันดำอ่ะ
นะ
มันดำ
ผมผมทำผมทำไม่มา
ผม ผมไม่ได้ควบคุมควันดำผมควบคุมคุณปฏิเสธ ควบคุมเพื่อในสำนวน
เออก็ปฏิเสธเพื่ออะไรอ่ะพี่
นะ
เรื่องมาจากไหนอ่ะปฏิเสธควบคุมผมเพื่อ
นะ คืองี้คุณไม่ยอมรับการนี่ไง
ก็ใช่ไงก็ผมไม่ทำผิดผมจะยอมรับทำไมอ่ะพี่มาปรับพี่อ่ะ
เออ ก็นั่นแหละ ไอ้
พี่อะมาปรับปรามผมด้วยซ้
ผมไม่ได้ปากปามก็นี่ก็คือกระบวนการเพราะว่าถ้าคุณไม่ยอมรับใช่ไหมผมก็ต้องส่งพนักงานสอบสวนพนักงานสำนวนส่งฟ้องศาลนะครับ
อ่าใช่ ใช่อันนี้คือเรื่องของศาล
เป็นไปตามขั้นตอนมัน
ก็ต้องไปที่พนักงานสอบสวน
เออ พี่
ำอ่า
ถ้าไม่ยอมรับ
ต้องไปสู้ที่ศาล
อ่าก็ใช่อ่ะพี่ก็
ใช่ แต่แต่อันเนี้ยคือกระบวนการของเจ้าหน้าที่จราจรคือเขาต้องออกจนสิ้นสุดใบสั่งก่อนเองจะรับไปเองจะยอมรับไม่ยอมรับเองก็ไปฟ้องเอาแต่อันเนี้ยเองต้องรับไปก่อนพวกพี่ต้องทำตามหน้าที่ มันยังไม่สิ้นสุด
อ่าพี่แล้วผมขอพูดตรงๆผมผมพี่ปล่อยผ่าน
อ่า เอาใบขับขี่ให้เขา
พี่ปล่อยผ่านได้ไหมครั้งหนึ่ง
ลง ไม่ได้เองเองต้องเอาใบขับขี่ให้เขา
ปล่อยมันมามันมา มันมาไกลแล้วอ่ะ
มันมาไกลเลยก็พี่ลงพี่เล่นอย่างนี้อ่ะ
เออคุณ
อ่า
คุณบอกแล้วไม่ยอมรับก็คือปฏิเสธการจับกุมแล้วนะครับ
คือ อืมใช่ครับ
ไม่ยอมรับการจับกุมก็คือปฏิเสธ
อ่ะก็ผมผมไม่ได้ทำแต่ว่าพี่ก็ช่วยผมหน่อยได้ไหมเออขอ
คือมัน
เอางี้เองอ่ะให้เขาดำเนินการให้เรียบร้อยก่อน
ปล่อยผ่านได้ไหม
อย่างแรกเลยคือเองก็ไม่ให้ความร่วมมือพี่แล้วพี่จะไปให้ความร่วมมืออะไรพี่ก็
อ่ะถ้าเกิดผมไม่มาไม่มาแบบเนี้ยพี่ก็ให้ผมทำนู่นทำนี่หมดทุกอย่างพี่ก็ไม่ใช่มาอย่างนี้ด้วยซ้ำ ถูกไหมพี่
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนั้นมันก็อยู่ที่เอง เพราะว่าพี่ทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมาย
มัน
พอแล้วไม่ต้องมาโต้เถียงกันกระบวนการมันจบแล้วนะครับเออ
ทำตามหลักฐาน
ถ้าคุณไม่ยอมรับก็คือต้องไปสอนอแค่นั้นเอง
เออแค่นั้นแหละ
เออ
เปลี่ยนคุยแล้ว
ก็คือปฏิเสธการจับกุมนะครับปฏิเสธใบสั่งปฏิเสธทุกอย่างก็ไปสู้กันที่ศาลกันแล้วกันนะครับ ใบสั่งเราออกไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะเออมันดำก็คือดำเราไม่ได้มีอะไรกลั่นแกล้งกันเลยนะครับ
มันดำ
ถ้าคุณปฏิเสธผมก็ต้องดำเนินการ
อ่ะพี่พูดพี่พูดใหม่ไม่มีอะไรกลั่นแกล้งใช่ไหมแต่พี่ไปเปิดสวิตช์
อืม
ก็แล้ว
สวิตช์ไฟไฟฟ้า
ผมเปิดทุกคัน
ก็
ผม
น่ะใครที่ติดมาผมต้องปรับหมดให้เป็นเป็น
เออ
ก็เปลี่ยนแปลงสภาพรถน่ะมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ
รถมาตรฐาน
ไม่มีกฎหมายอ่ะพี่กฎหมายมีว่า
เองจะทำให้รอบหนึ่งพันอย่างเงี้ยพี่ก็กดไม่ได้หรอก
ใส่คันเร่งไฟฟ้าดัดแปลงสภาพรถ
ก็นั่นไงซึ่งคุณคุณไปแถลงที่ศาลเนาะ
พี่ พี่มีป่ะกฎหมายดัดแปลงไอ้ใส่คันเร่งไฟฟ้าแปลงสภาพรถ พี่เปลี่ยนหัวฉีดต้องแจ้งขนส่งไหมเนี่ย
ก็เปลี่ยนไปอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละนะ
จากนี้ไปไม่จับภรรยา
มันไม่มันไม่มันไม่ได้มันไม่ใช่พี่คือพี่บอกว่าดัดแปลงสภาพพี่ไปเปิดพรบดูดิพรบการจราจรพรบรถอ่ะใส่คันเร่งไฟฟ้าดัดแปลงรถไหมถ้าเกิดพี่มีอ่ะผมยอมเลย
ไม่ เดิมเดิมทีรถ
คุณไปเถียงกับศาลเอาเองนะ ไม่ต้องมาเถียงกับผมแล้ว
อ้าวแล้วพี่เป็นคนจับผมพี่ก็ต้องคุยกับผมดิผมจะไปคุยกับศาลทำไมอ่ะ
เออ
ไม่เขาคุยแล้วเองไม่ฟังเองก็ต้องไปคุยกับศาลแล้ว
คุณไปแถลงกับศาล ผมอธิบายให้ฟังแล้วคุณไม่ยอมรับอะไรสักอย่างเลยนะครับ
ก็ผมยอมผมผมยอมรับแต่ที่ว่ามันมีมันมีไหมกฎหมายข้อเนี้ย
คุณไม่รับอะไรสักอย่าง เออ
ผมถามคำเดียวมีไหม
มันมีดิ
มันไม่มีผมจะจับคุณทำไมเราเราทำตามกฎหมาย
เออมันไม่มีผมจะจับคุณ
อ่าอ่าพี่บอกว่ามีนะ
เออ ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีมันก็คือไม่มีความผิดนะครับ
เออ
อ่า โอเคพี่บอกว่ามีนะพี่พี่จรัญ
เออ อืม
ที่ที่จรัญพี่บอกเขามีนะใส่คันเร่งไฟฟ้า
จตุรงค์
ดัดแปลงสภาพรถ
อืม
เออก็
พี่รับคำพูด
ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะก็เปลี่ยนแปลงสภาพรถ
พี่
จตุรงค์
ทำ
เดิมทีรถมีไหมคันเร่งไฟฟ้ารถมีไหมในรถ
จากที่เราจดทะเบียนไว้
อ้าว
จตุรงค์จตุรงค์
มันไม่มีเองไปติดเพิ่มถูกไหมดัดแปลงไหม
เออโอเคพี่
อ่าโอเค
รถทำอะไรไม่ได้
ตามขั้นตอน
ผมผมผมไม่รู้ว่าคุณติดหรือไม่ติดอะไรมาผมไม่รู้แต่ว่ารถมันควันดำอะนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อจตุรงค์ใช่ไหมครับ
อ้าวจนติดไม่ติดไม่รู้แล้วควันดำแล้วเขาไปเปิดทำไมอ่ะ ถ้าเกิดไปปิดอ่ะควันไม่ดำพี่จับผมได้ปะล่ะถ้าจับไม่ได้พี่ไปยุ่งอะไรกับระบบผมอ่ะผมทำให้ควันดำแล้วอ่ะ
ที่ที่ไปปิดเนี่ยคืออันเนี้ยมัน
วันวันนี้ไม่จบแล้วถ้าถ้าไปอย่างนี้วัน
มันเป็น เออ
คุยกันวันนี้ไม่จบแล้ว
อ่ะบางคนเขาไม่รู้อย่างผมนี่ไง
เอางี้ไปสอนอเลยไม่เป็นไรถ้าเองปฏิเสธอย่างเงี้ยเองจะให้ใบขับขี่เขาไหมถ้าไม่ให้ก็ไปที่สอนอกันแค่นั้นเพราะพวกพี่ไม่เสร็จขั้นตอนพวกพี่ก็ต้องพาเองไปเพราะเองขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็คือไม่ยอมรับกระบวนการก็คือขัดขวางการจับกุมนะครับ
อืมอันนี้คือกระบวนการ ครับ
ก็ผมรู้ว่ามันไม่ค่อยเป็นธรรมอ่ะพี่ ว่าผมใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้วเขาพี่บอกคันเร่งไฟฟ้าใส่แล้วผิด
อันนี้แล้วแต่
กฎหมายจรากฎหมายขนส่งมันไม่ได้ผิดนะใส่คันเร่งไฟฟ้ามันผิดตรงไหนอะพี่
อันนี้แล้วแต่เองเอาเองไปที่ศาลเอาอ่ะ
ติดติดตั้งมันไม่ผิดหรอกเออติดติดตั้งน่ะ
อ่า
ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะ เติมสิ่งใดไปแก้ไขอย่างใดอย่างหนึ่ง
งง ก็เหมือนถ้าเกิด
พี่ผมถามคำเดียวเลยพี่ติดสวิตช์เพื่ออะไรครับ
อะไรพี่
ติดสวิตช์เพื่ออะไรคันเร่งไฟฟ้าติดเพื่ออะไรครับ
อ๋อคนที่บอกไปตรวจมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ติดเพื่อควัน
โอเคครับจับได้เลย
ปิดควันดำเพราะรถมันเก่าแล้วพี่
อ่า แล้วพี่ต้องการจะเร่งเครื่องยนต์ขึ้นเวลาพี่วิ่งต่างจังหวัดพี่ก็เปิด
ครับผม กลับมาเมื่อวานนี้เนาะ
ไม่เปิดมันก็เร่งมันก็
อ่าแล้วผมจะรู้ได้ไงพี่จะเปิดหรือพี่จะปิด
มันก็ขับได้ อ้าวถ้าอย่างนี้
<laughs> ก็เหมือนกันนะพี่เหมือนกันเหมือนพวกผมผมก็ไม่รู้พี่จะไปเปิดตอนไหน
ของคุณสุรพลนะครับ ทะเบียนรถครับ
จะไปปิดตอนไหนผมก็ไม่รู้
อ่าอย่างการสม
พี่ต้องการปล่อยควันพี่ก็สามารถปล่อยได้เลย
พี่ พี่พูดเอาของพี่
อ่ะ
ถ้าเกิดเป็นรถสมัยก่อนหรือว่ารถเนี่ยมันแค่เวลาเจอด่านพี่ไปขันสองทีปิดอะไรปิดปั๊มรถเร่งไม่ขึ้นพี่จับได้ปะ
ผม ผมถามว่าพี่
พี่ต้องมารื้อเครื่อง
เจตนาพี่ติดเพื่ออะไรพี่ตอบคำถามผมก็
ทำก็ติด ก็ติดว่าปิดควันดำไงพี่
มันไม่ใช่พี่เป็นการแก้ไขปัญหาควันดำที่ถูกต้องนะครับ
ปิดควันดำ อ่าใช่
อ่า
แล้วต้องแก้ไขยังไงอะ
การแก้ไขปัญหาควันดำที่ถูกต้อง
ครับ
ที่ให้ไปเองไปแล้วเนี่ย
หนึ่ง พี่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาผมรู้พี่เปลี่ยนอยู่แล้ว
ทะเบียนอะไรนะครับ
พี่ต้องบอกผมย้อนเปลี่ยนตามระยะเวลานะครับกรองอากาศนะครับกรองโซล่าหมั่นทำความสะอาดนะครับ
สี่สี่หนึ่ง จังหวัดครับ
แล้วก็ สอง
จังหวัดครับ
ถ้าหากรถพี่มีควันดำจริงการแก้ไขปัญหาเรื่องควันดำเนี่ยแค่ล้างหัวฉีดมันก็จบแล้วพี่ไม่จำเป็นต้องไป ติดสวิตช์ติดคันเร่งไฟฟ้าไม่จำเป็นเลยพี่แค่ล้างหัวฉีดก็จบแล้วรถทุกคันที่มายกเลิกคำสั่งกับผมอ่ะส่วนใหญ่แล้วล้างหัวฉีดมาควันดำเหลือเจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์บางคันสองเปอร์เซ็นต์บางคันสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองครับพี่
อันนี้นะ จังหวัด
นี่คือการวิธีการแก้ไขปัญหาการแก้ไขควันดำที่ถูกต้อง
นี่เนาะ
หากพี่ไปปิดอย่างเงี้ยไปเปิดไปทำสวิตช์พี่จะไปเปิดตอนไหนผมก็ไม่รู้พี่จะปิดตอนไหนผมก็ไม่รู้ไงถูกไหมครับ ถูกไหมพี่ทำถูกไหมล่ะถ้าพี่ทำถูกพี่ก็เถียงไปเลยผมไม่ว่า
อ่าพี่แล้วแล้ว
เนี่ยผมนั่งฟังอยู่นานแล้ว
แล้วรถถ้า
ที่พี่ทำอยู่ทุกวันนี้มันถูกไหมล่ะ
แล้วรถถ้ารถมันทำแล้วไม่หายอ่ะพี่เพราะรถมันก็เก่าแล้ว
อ้าวพี่ต้องทำก่อนพี่ต้องลองทำพี่ยังไม่ได้เริ่มเริ่มทำเลยพี่ต้องแก้ไขดูก่อน
อ่ะผมก็ทำมันก็มี
แล้วไปตรวจวัดที่ผมบอกเนี่ยไปตรวจวัดไม่มีค่าใช้จ่ายหากไม่ผ่านเจ้าที่จะบอกให้พี่ไปแก้ไขใหม่ก็แค่นั้นเองไม่ได้มีค่าปรับเลยแต่ระยะเวลามันอยู่สามสิบวันแค่นั้นเองเมื่อพี่ตรวจผ่านพี่จะได้ใบยกเลิกคำสั่งไปแบบคอพหกเก็บไว้ในรถพี่ไปตรวจขนส่งเลยก็ได้
อ่า
คำถามเมื่อกี้ที่พี่ถามพวกผมพี่ไปถามขนส่งเลยก็ได้ไปตรวจที่ขนส่งเลย
คุยกับพนักงานสอบสวนดิเรื่องการเรื่องไฟฟ้าอ้าวคุยเลยเองคุยเลย คุยดิให้พี่ให้คุย
นิมิตใหม่
เออนี่พี่ใหม่ด้วยอ้าวคุย
ฮัลโหลครับ
คุยพนักงานสอบสวนน่ะ
ครับผม
เด็กๆที่ไหนเอาคุยดิเขาถามอยู่ เปลี่ยนแปลงสภาพรถอ่ะ
อะไรนะครับ ใช่ครับ ครับ
ตามขั้นตอนทุกอย่างตามขั้นตอน
เดี๋ยวผมเป็นเจ้าของรถเองนะครับ
อืมครับผม เขียนเขียนจะเขียนแล้วครับเขาเขียนรถห้ามใช้อ่ะ ก็คือผม ผมติดมาเพื่อที่จะไม่ให้ควันดำ แต่ ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่มีไม่มีมันก็ควันดำอ่ะเพราะว่ารถคันนี้รถคันนี้วิ่งเจ็ดแสนโลเลยพี่ แล้วมัน
เปลี่ยนแผนโดนเป็น
อีซูพี่มันวิ่งเจ็ดแสนโลแล้วแล้วมันก็เก่าแล้วด้วยเครื่องยังหลวมเลยพี่ดึงก้านน้ำมันใช่ดึงก้านน้ำมันเครื่องมาควันควันยังขึ้นน้ำมันเครื่องบานเลยพี่ คือรถมันหลวมหมดแล้วอะรถมันเออแล้วแต่มันยังขับอยู่เพราะไม่มี ไม่ได้มีตังค์ไปซื้อหรือไม่มีอะไรอะพี่เราก็เลยแก้ปัญหาโดยอย่างนี้แล้ว แล้วยิ่งแล้วเราอะเออแล้วเราคงไม่ ไม่ดำครับ ไม่ดำ ครับแต่เขามาเปิดเขามาเขามาเปิดของผมไงแล้วผมก็เลยเจตนาผมอะคือใส่เพื่อไม่ให้ควันดำแล้วประหยัดน้ำมันถ้าควันออกเยอะรถพวกผมมากินน้ำมันตายเพราะรถพวกผมรถตู้เย็นคอมแอร์สองตัวพี่ปั่นทั้งแอร์หลังแอร์หน้าแล้วคราวนี้มันก็กินน้ำมันใช่เจตนาของผมแต่ พี่พี่ก็พี่คุยหน่อยคุยบอกเขาหน่อย ได้ไหม
คุยบอกไงอ่ะ คุยบอกยังไงเดี๋ยวเองคุยไปก่อนเดี๋ยวพี่จะคุยให้
เดี๋ยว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 ไปถึงก่อนคุณจะแก้
เอาเนี่ยเอาเนี่ยย้ายมา
ไม่มีเงินอยู่
ย้ายมา
ถ้าปรับสแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้นะครับ
ครับแต่พี่เขาไม่ไม่ไม่ฟังพี่เขาไม่ฟังผมเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ฟังผมฟังหมดแหละแต่ผมกำลังจะบอกว่าการแก้ไขปัญหาของพี่มันไม่ได้อยู่จุดจุด
ได้ได้ครับพี่พี่แล้วอย่างนี้เอาตรงๆอะผมขอเอานุความอนุเคราะห์จากพี่ได้ไหมอะ ว่าเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนก่อนขอไปขอไปแก้ไขก่อนถ้าเกิดผมโดนอีก
พี่จะขอผมทำไม นี่ไงก็ ก็เนี่ยเพื่อพี่ ผมติดให้ตัวเนี้ยพอพี่ไปแก้ไขพี่ก็เอาไปตรวจ
เธอผมเอาผมขอให้พี่ช่วยเรื่องเรื่องเรื่องป้ายเนี่ย
ตรวจอีกทีก็จบเลย ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ผมขอไปแก้ไขก่อนเดี๋ยวผมจะลองไปล้างหัวฉีดดู
ตรงนี้อนุโลมสามสิบวันนะครับ แต่เดือนที่เจอด่านก็ยื่นไปขอเจ้าหน้าที่ได้เลย
แล้วก็ได้ไหมพี่เดี๋ยวผมลบเลยอันเนี้ย
ผมผมไม่กลัวอยู่แล้วพี่ถ่ายผมก็ไม่กลัว
คือ คือ คือผม คือผม
ผมทำตามหน้าที่ผมไม่เคยกลัวเลยพี่ถ่ายผมมาผมไม่กลัวนะ
ถ่าย อ่า อ่าเดี๋ยวผมไปผมผมไปเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไปล้างหัวฉีดแล้วก็ไปทำไอ้นี่ใหม่ที่พี่บอกผมอะ
ผมทำตามหน้าที่
ก็นี่ไง
ได้ไหม
เนี่ยนะพี่ก็ไปล้างแล้วพี่ก็เอารถไปตรวจแค่นั้นเองที่กรมควบคุมอะไรก็ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายพี่
ผมไม่มีผมไม่มีเวลาผมไม่มีเวลาไม่ค่อยมีเวลาพี่
ไม่มี ค่าไปตรวจไม่ถึงสิบนาทีพี่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ขนาดไปไปลงไปต่างจังต่างประเทศผมยังไปพาสปอร์ตยังอยู่ในรถอยู่เลยพี่รถคันเนี้ย
มันอนุโลมไม่ได้แล้วพี่ขอโทษจริงผมทำตามหน้าที่เนาะ
อ่าครับครับ ได้ครับ อันนี้ของใคร
แล้ว
อ่า
ตกลงว่าไงหนุ่ม
ได้ไหมพี่
ถ้าตามขั้นตอนไป
ก็เขาเขาก็บอกว่าเราใส่เพื่อเจตนาไม่ให้ไม่ให้ควันดำ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าผิดอะไร
มันมันมันแก้ไข
มัน
ผิดวิธี
ได้ไขผิดวิธีแต่ว่ามันไม่แต่เราขับเราก็ไม่ได้เปิดผมก็ขับ
อ่าตามที่เขาบอก ผมไม่รู้อันนั้นผมไม่รู้
จบ พนักงานสอบสวนคุยเข้าใจแล้วนะ
อ่า
ตามนั้น โอเค
แค่นั้นถ้าไม่อยากไปโรงพักก็ทำตามขั้นตอนรับใบสั่งไปแล้วก็เอาใบเนี้ยที่การันตีว่าถ้าเองไปแก้ไขรถแล้ว
แล้วก็รถไปตรวจได้เป็นเครื่องยืนยันเลย
ทีเนี้ย ใช่เจอด่านเองยื่นเนี้ยคือปลอดภัยแล้ว
พี่ตรวจเสร็จตรวจผ่านผมยกเลิกคำสั่งออกให้จากสติ๊กเกอร์ออกให้จากหน้ารถ
ใช่ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร
แล้วก็ออกใบรับรองเป็นแบบคมหกแบบยกเลิกคำสั่งก็จบตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเลยพี่เพียงแค่พี่ไปแก้ไขรถมา
อาจจะผม เพราะผมเสียเวลาไปไงพี่ประเด็นคือรถมันวิ่ง
พี่ก็ต้องหาเวลาไปครับสามสิบวันมีเวลาสามสิบวัน ภายในสามสิบวันนะพี่หาเวลาว่างสักวันหนึ่ง นะไปขนส่งก็ได้ขนส่งได้ทุกที่เลยพี่ หรือเจอด่านควันดำนี่ก็ได้พี่วิ่งอยู่เจอด่านควันดำขอเขาวัดเลยก็ได้
อันนี้เหลือวิธีเดียวก็คือเนี่ยเอาไปสั่งไอ้ใบขับขี่
เราไปสั่งแค่นั้นแหละแล้วรถแก้ไข
ให้เขาออกแล้วก็รับไปสั่งไปแค่นั้น
ไม่ได้แล้วพี่ผมพี่พี่พี่ช่วยผมหน่อยไม่ได้เหรอ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้จริงๆครับ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว แล้วเราแรงมาตั้งทีแรกด้วยพี่ได้ฟังคำพูดแล้วหนุ่ม
มันแล้วว่าผมติดงานพี่
มันไม่ใช่ไอเราอย่าไปอ่านข้อหาอื่นบอกพี่รถผมควันดำนะเออพี่ยังไงช่วยผมหน่อยหรือเออ
อ้าว
ยาวยาวยาว
พี่ ผมขอไปแก้ไขหน่อยได้ไหมครับอะไรครับเออแค่นี้ก็จบแล้ว
เอาเรื่อง
ไม่มีไม่มีทางพี่อย่าพูดจะเข้าตัวเองพี่เชื่อผม มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นพี่
เอางี้
คนเราอะถ้าเกิดมันไม่มีคดีอย่างเงี้ยมันก็จะไม่พูดแบบนั้นพี่ถ้าเกิดไม่ไปอะมันก็ไม่เป็นหรอกอย่างเงี้ยอย่าพูดพี่ พี่อย่าพูดดีกว่าถ้าเกิดเพราะว่าผมก็
อ่าไม่ไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่โต้
เออ
เอาไงแค่นั้น
เถียงกันไม่โต้เถียงกันครับก็คือกระบวนการมันเสร็จสิ้นแล้วนะ ก็คือเดี๋ยว มันจะได้จบก็คือออกใบสั่ง แล้วหนุ่มก็รับรับใบนี้ไปกับใบสั่งมันก็จบแล้วกระบวนการมัน
แค่นั้น
ผม
ก็ไปดำเนินการตามนั้นนะครับ
แล้วพอพี่รับใบสั่งพี่ไปอ่านในใบสั่งได้เลยนะ วิธีการแก้ปฏิเสธข้อกล่าวหามันมีหมดในในใบสั่งมันเขียนไว้หมดเลยพี่ พี่ก็ไปทำตามขั้นตอนตามใบสั่งเลยนะครับ
นี่คือวิธีการปฏิเสธ
อันนี้ไปไปสั่งตัวใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ครับมันจะในระบบอัตโนมัตินะ
ไม่ใช่ใบสั่งจริงเนาะ
ก็ไปกับไปกับขี่
อ่ะแล้วเกิดผมไม่รับข้อกล่าวหาผมต้องไปสอนอ
ต้องไปสอนอเพราะว่าต้องทุกคนต้องไปลงลง
ไปคุยกับร้อยเวร
ใช่
บันทึกประจำวันนะครับเพราะเราปฏิเสธแล้วก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายแต่คุณปฏิเสธเราก็ต้องไปทำให้เป็นหลักฐานแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนก็ดำเนินการไป
ใช่ครับ
เออในขั้นตอนเป็นแบบนี้นะครับ
ผมว่าพี่ให้เจ้าที่เก็บใบสั่งไปก่อนเนาะแล้วพี่ไปปฏิเสธยังไงก็ไปปฏิเสธได้เลยส่วนรถพี่ก็แค่ไปแก้ไขแล้วไปตรวจ
คือเราทำทำตามระเบียบกฎหมายนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีอะไร
ส่วนใบนั้นน่ะพี่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาอะไรก็ว่าตามสิทธิ์ของพี่มีมีมีสิทธิ์บอกพี่สามารถทำได้หมด เนาะ ตามนั้นดีกว่าพี่
เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนพี่ไป
<laughs>
เพราะว่า
เอานั่งใจเย็นๆใจเย็นมาคุยกันยังมีเวลา
ผมผมไม่มีเวลาผมไม่มีเวลาไป ถ้าผมไปสอนอสอนออะไรพี่
โคกคามครับ สอนอโคกคาม เราก็ต้องไปเสียเวลาที่สอนออีกอะ
แล้วแต่เอง
ไม่รู้ไอ้ร้อยเวรก็จะควบคุมตัวหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องหาคนประกันตัวนะครับ
ควบคุมตัวเรื่องอะไรพี่
ก็อันนี้แล้วแต่เขาพิจารณานะ
เออ มันไม่มีการควบคุมตัวผมไม่ได้ฆ่าคนตายพี่ ผมก็อยู่ของผมปกติเออผมไม่ได้เป็นแบบ
ไม่กล้าคนตายเออ กระบวนการ
คดีอะไรอย่างนี้
มันเป็นแบบนี้
มันมีกระบวนการ
เออ
ตาม นี้แล้วแต่เอง แล้วแต่อธิบาย ไม่ได้ไปว่า อะไร
ก็
อันนี้ตอนนี้เหลือแค่ใบขับขี่มาลงใบสั่งแค่นั้นแหละก็ไปได้เลยเองก็รับใบนั้นไป
ใช่แต่ว่าผมเสียเวต้องเสียเวลาอันนี้มาเป็นห่วงบุง
โอเค ไม่เสียเวลาหรอก
มาเป็นห่วง
มันกับที่เองก็ออกไปทำนี่แหละเพียงแค่มีใบนี้ไปแล้วก็ค่อยมายกเลิกแค่นั้นเองแต่มีใบนี้ไปเนี่ยมันก็รองรับทุกอย่าง
ก็เหมือนกับไปเติมน้ำมันนั่นแหละจะเสียเวลาอะไร
เออแค่นั้นไม่ต่างกันเลย
มันมันไม่ใช่ดิงั้นไปสอนอดีกว่าพี่ ไปสอนอสอนอโคกคามใช่ไหมพี่
นะ ครับ ครับ
เดี๋ยวผมไม่ได้ไป
ตกลงพอไปถึงสอนอพนักงานทำบันทึกจับกุมส่งพนักงานสอบสวนนะพี่นะเอาตามนั้นนะถ้าพี่ไม่จบตรงเนี้ยนะอันนี้เราคุยกันดีๆก่อนนะผมเป็นคนคุยเสียงดังฟังชัดนะผมไม่ได้ขึ้นเสียงนะถ้าพี่ยอมรับใบสั่งแต่ห้ามใช้พี่ดำเนินการตามนั้นจบแล้วไปเจอด่านไหนพี่ก็วัดแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเพิ่งไปถึงพนักงานสอบสวนเขาทำบันทึกจับกุมเขาถือว่าพี่ขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะพี่ผมบอกคุยกับพี่ก่อนนะ
ใช่ถ้าไปก็คือมันไม่ได้ตามกระบวนการนี้ก็ต้องออกไปฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่
มันไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะพี่ เออมันไปอีกขั้นตอนหนึ่งเราต้องคุยกันก่อน
ไปถึงโรงพักก็ไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะ
มันไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะอันนี้เราคุยหาทางออกร่วมกันก่อน
คดีหนึ่งนะ อันนี้แล้วแต่เอง
อันนี้คือเราแค่ปฏิบัติงานเป็นหน้าที่ปฏิบัติงานปกตินะครับ
ใช่ เอาไปสั่งเราไปสั่งสแกนจ่ายแล้วตัวนี้เราภายในเจ็ดวันหรือหนึ่งเดือนเราไปแก้ไขแล้วก็ไปตรวจทุกด่านว่าผมแก้ไขมาแล้วเขาก็ปลดให้แค่นั้นเอง
เจอด่านวิ่งเข้าหาเลยก็ได้ถ้าพี่มีเวลาถ้าพี่เจอด่านอย่างเงี้ยจ่ายควันดำที่ไหนก็ได้ครับพี่มันไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ใช่มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลย
งั้นพี่เอาอ่ะ พี่ช่วยผมอย่างใดอย่างหนึ่งได้ปะ ช่วยเอาไปสั่งอย่างเดียวก็ได้อ่ะผมขอไปเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมลองไปทำดูเพราะรถมันเจ็ดแสนโลผมไม่มั่นใจว่าผมจะหายหรือเปล่า
มันต้องออกคู่กันครับพี่ต้องออกคู่กัน
มันไม่จำเป็นต้องออกคู่กันได้ก็ได้นี่พี่ บริษัทผมบางคนมันก็โดนกัน รถมันก็รถมันก็เก่ากันเยอะแยะ
แป๊บเองมัน
พี่ช่วยผมได้ไหมอย่างเดียว
มันร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไงพี่ผมเลยปิดไงแล้วผมก็ไม่รู้ว่าทำไงตอนเนี้ยว่าให้มันหายอะพี่
คือตอนนี้กระบวนการนะมันไปอยู่ที่ว่าเราออกใบสั่งแล้วเนี่ยก็ออกไปก็ตามที่พี่บอกมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วก็มีใบรองรับจากกรมควบคุมมลพิษว่าเราไปแก้ไขอะไรมาแล้วแต่ตอนเนี้ย
เขา
เองไม่ไม่ เองจะเอายังไงเองจะไปโรงพักหรือว่าเองจะทำตามกระบวนการแค่นั้นเอง
ก็ ก็เนี่ยพี่ช่วยผมอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม
มันไม่ได้แล้วตอนนี้รอแค่ตรงนี้อย่างเดียวตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
ผมขอเขียนใบสั่งอย่างเดียวได้ไหม ขอใบสั่งอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ไม่ได้แล้ว
คือหนึ่งตัวนี้มันดีสำหรับพี่นะผมพูดตรงๆพี่ไปแก้แก้ไขแล้วพี่นำรถไปตรวจที่ขนส่งอย่างที่ผมบอกที่ไหนก็ได้พี่สถานที่ยกเลิกคำสั่งตามเนี้ยมีหมดเลยพี่ตรวจวัดแล้วผ่านเขาจะออกไปรับรองเป็นแบบคปหกแบบเล็กๆขนาดนี้นะครับพี่เก็บไว้ในรถเวลาเจอด่านควันดำพี่ยื่นไปนั้นเนี่ยผมไปยกเลิกคำสั่งมาแล้วใบนะเป็นเครื่องการันตีว่าพี่ได้แก้ไขรถแล้วจริงๆใบนะดีที่สุดแล้วพี่ แล้วตัวเนี้ยหนึ่งมันไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
นะ
แล้วพี่ช่วยผมอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยเหรอพี่
พี่ได้สบายใจ พี่จะได้สบายใจด้วย
พี่ไม่เห็นแก่รถว่ามันเก่ามั้งเหรอ ขอช่วยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยพอผมยอมก็ได้ผมยอมรับแต่พี่ช่วยอย่างเดียวอย่างหนึ่งขอไปสั่งอย่างเดียวได้ไหม อ่ะพี่ก็ไม่ให้เลยผมเลยแต่พี่ก็จะเอาผมอย่างเดียว
ไม่ไม่มันไม่ได้ไม่เอามันเป็น
แล้วบอกว่าแล้วพี่แล้วพี่บอกว่า
มันเป็นกระบวนการเขาน้อง
ใช่
กระบวนการเนาะ
แล้วกระบวนการของผมผมขอให้พี่ช่วยมั่งได้ไหมว่ารถมันเก่าพี่ก็ดูเหตุผลผมมั่งดีว่า เออรถมันเก่าเอออารมณ์อร่วยอ่ะพี่ พี่คนไทยผมก็คนไทย มันอารมณ์อร่วยกันนิดนึงดิพี่ถ้าเกิดรถผมป้ายแดงแล้วผมควันดำแล้วผมแต่งซิ่งกระบะซิ่งกันเลยผมไม่เถียงพี่เลย ผมยอมรับผิดเลยแต่เนี้ยล้อก็ล้อเดิมอะไรก็เดิมหมดรถทำงานนะพี่สภาพเดิมๆไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อแต่งรถแต่ง ถูกไหมพี่ล้อเดิมอะไรเดิมเลยกระทะอย่างเงี้ยพี่แล้วสภาพรถก็คือรถก็สภาพตามเนี้ยไม่ได้แต่งสวยหรือว่าสีทำสีใหม่เพี้ยนไปจากเดิม
มันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ
ตู้ก็ ตู้ก็สีแตก
ตัวนี้
พอแล้วเราไม่ต้องคุยแล้ว ก็ถามครั้งสุดท้ายว่าจะรับใบสั่งไปหรือจะไปโรงพัก
อ่ะสรุปว่าพี่ช่วยไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยแล้วครับเออเพราะว่ากระบวนการมันจบแล้วมันจบสิ้นแล้วนะครับ
มันจบยังไงอะพี่มันก็
ก็นี่ไงออกใบสั่งคุณคุณไม่ยอมก็คือคุณปฏิเสธคือไม่ยอมรับแล้วนะ
เรายังเรายังคุยกันอยู่เลย อ่า
และอาจารย์อาจารย์ก็ต้องไป ต้องไปด้วยถ่ายรูป ผมขออนุญาตควบคุมตัวนะครับนะไปโรงพักนะครับ
โอเคไม่รับ
เดี๋ยวผมโทรขอขอโทรคุยอะไรก่อนแป๊บนึงพี่